เอ อาร์ วี ก็รื้อออกมาหมดแล้ว นะ ตัวที่เสีย ไหนอะไรเก่าเลย น้ำมันรั่วก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นของใหม่นะนะใส่เข้าไปละ เนี่ยโอลิงฐานกองนะครับรุ่นนี้รั่วประจำนะครับ Honda นะของใหม่มันจะสูงอย่างเงี้ยอ่าโอลิง ครับเนี่ยอะไรเก่าอยู่เนี่ย อะไรเก่า ครับก็จะมีลูกหมาก ครับเนี่ยลูกหมากเสีย หลวมโยกได้เลย นะครับ ตรงนี้ก็ลูกหมากแหลก ครับ โอลิงอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> อ่าตอนนี้เปลี่ยนใหม่ให้แล้วเนี่ย นี่แหละจุดรั่วจุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีท่อ power ตัวนี้เขาเปลี่ยนแหลกมา ก็ท่อไม่ดีครับรั่ว นะ ที่คราบน้ำมันเนี่ยใช่หมดเลยโอลิงฐานกอง เดี๋ยวพ่นล้างให้แห้งนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่าตำแหน่งก็อยู่ประมาณนี้ นี่เลยนะ ที่รั่วไหลลงมานี่ครับเนี่ย